หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจ Jinzwaru ผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น เดี๋ยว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 ว่าแปลกๆแล้วเนี้ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Jinzwaru หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษหากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งในวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับผมเราก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าใน patch สองจุดสี่ นี้จะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ซึ่งหลายคนก็คงถามว่าพี่แล้วตกลงว่า patch สองจุดสี่ เนี่ยจะมาวันไหนกันแน่ ผมต้องขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็คือจะมาช่วงปลายเดือนนะครับประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ส่วนเวลานั้นยังไม่แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ามีเวลาอย่างแน่นอนเมื่อไหร่ผมจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับก็มีอะไรน่าสนใจมากมายเต็มไปหมดครับแต่ว่าก็มีเรื่องบางเรื่องนะครับที่เราอยากจะรู้นอกเหนือจากเรื่องของ patch ที่มีการปล่อยมา ซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องของ ping เรื่องของระบบ rank ต่างๆนะครับที่หลายคนนั้นไม่เข้าใจและหลายคนรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลย จึงทำให้วันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับมีการปล่อยตัวของ Dev Wild Rift Real Talk เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผู้ที่เขียนบทความนี้นะครับนั่นก็คือคุณอลันมอเร่หรือว่าเป็นผู้ที่ออกมาอัดคลิปตอนที่เป็น patch สองจุดสี่ คนนั้นนั่นแหละครับซึ่งเนื้อหาในบทความนี้นะครับก็มีเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นผมเจมส์ Jinzwaru จะมาสรุปให้ทุกท่านฟังนะครับว่าคุณอลันมอเร่และทีมงาน Riot ตอนนี้มีแผนยังไงกับเกม League of Legends Wild Rift บ้างนะครับเริ่มต้นทักทายโดยคุณเมอร์รอสหรือว่าคุณอารันมอเร่นะครับจากนี้ผมจะเรียกเขาว่าคุณเมอร์รอสนะคือเมอร์รอสได้กล่าวไว้ว่าเป็นเวลาสักพักแล้วครับหลังจากที่ Real Talk ครั้งล่าสุดผู้พัฒนาเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากอัปเดตพัฒนาหลายสิ่งหลายส่วน ที่พวกเรานั้นถามเข้ามาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับซึ่งขอขอบคุณมากๆที่ทุกท่านนะครับส่ง feedback กลับคืนมาและสิ่งที่เขากำลังจะพูดต่อไปนี้ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขากำลังทำกันอยู่ นั่นหมายความว่าน่าจะมีอะไรที่สำคัญและยังเปิดเผยไม่ได้ โดยที่กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่าผู้พัฒนาครับอยากที่จะทำการพูดคุยถึงแผนการเกี่ยวกับประเด็นเร่งด่วนหลาย ๆ ประเด็น ที่ทุกคนต้องการอยากรู้คำตอบในตอนนี้ ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ การกระตุกและ ping พุ่งหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ทาง Riot มุ่งเน้นเป็นพิเศษ นั่นก็คือในปัจจุบันนี้หลาย ๆ ท่านเจอกับปัญหาการกระตุกและ ping เก้าเก้าเก้า ซึ่งมีผู้เล่นหลายคนนะครับเจอในตัวเกมในปัจจุบันนี้ และนี่นะครับเป็นประเด็นสำคัญที่สุดที่ทางผู้พัฒนารู้ดีว่ามันน่าหงุดหงิดขนาดไหน เมื่อเกิดขึ้นในระหว่างที่กำลังมี teamfight โดยในข้อแรกนะครับผมผู้พัฒนาเพิ่งเปิดตัวฟีเจอร์การเชื่อมต่อแบบ สี่จี และ Wi-Fi Dual Band ซึ่งสามารถทำให้ตัวของผู้เล่นนั้นเปิดใช้งานได้นะครับโดยที่ไปที่เมนูการตั้งค่า โดยฟีเจอร์นี้นะครับผมจะใช้ได้ทั้งข้อมูลมือถือและ Wi-Fi ผนวกรวมตัวกันเพื่อเพิ่มความเร็วในการเชื่อมต่อของมือถือของเรา และทำให้มั่นใจว่าการเชื่อมต่อจะเสถียรตลอดทั้งเกม และผู้พัฒนารู้ดีนะครับว่าตัวเลือกนี้ไม่สามารถใช้ได้กับทุกคน ดังนั้นโปรดเลือกใช้ฟีเจอร์นี้ ถ้าเกิดว่ามือถือของคุณสามารถใช้งานได้ และแนะนำว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของคุณต้องมีความเร็วมากกว่า สามจุดห้า เมกขึ้นไป ข้อสองนะครับก็คือเรากำลังค้นหาหนทางอื่นๆ ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเกมและโครงสร้างเบื้องหลังให้ดีขึ้น เพื่อจำกัดความถี่และผลกระทบที่เกิดจากการ lag ที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งนี้รวมถึงการปรับระบบหลังบ้าน สร้างเส้นทางการเชื่อมต่อที่แม่นยำขึ้น และการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเซิร์ฟเวอร์ใหม่รอบโลก ซึ่งจากการสรุปข้อมูลออกมานะครับก็คือผู้พัฒนานะครับรู้สึกว่าหลายคนนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ซึ่งผู้พัฒนานะครับเลยทำการปล่อยตัวของ สี่จี Wi-Fi Dual Band ที่เป็นตัวของออปชันมาให้เราเลือกใช้งานครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราทำการเปิดใช้งานตัวฟังก์ชันนี้นะครับจะทำให้การเชื่อมต่อของเรานั้นเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่ทราบว่าจะเปิดตัวของฟังก์ชันนี้ยังไงนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ตัวตั้งค่านะครับ อยู่ขวามือบนจะเป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เมื่อกดแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้เราลงไปที่คำว่าอื่นๆนะครับ แล้วก็ดูที่คำว่าการสื่อสาร สอง ช่องทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เปิดก็สามารถไปเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนใครยังไม่มีนะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเป็นการส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากเจอปัญหาปิงเก้าเก้าเก้านะครับมีปัจจัยหลายปัจจัยมากครับ อันดับแรกนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเลือกใช้ผู้ให้บริการนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมไปแล้วรู้สึกว่ามันแหลก เราสามารถโทรหาผู้ให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นค่ายมือถือชั้นนำสามค่ายหรือใครก็ตามนะครับ เราสามารถโทรไปหาเขาแล้วบอกว่าตอนนี้ผมเล่นเกม League of Legends Wild Rift แล้วแหลกมากๆเลย ให้ปรับจูนให้ผมสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลได้หรือเปล่า ซึ่งวิธีนี้นะครับมีหลายคนที่ไม่รู้แต่ว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ดังนั้นผมขออนุญาตแนะนำว่าถ้ามีปัญหาเรื่องปิงเมื่อไหร่ ให้โทรหาผู้ให้บริการเราทันทีนะครับผมจะทำให้เรานั้นสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างลื่นไหลแบบปลิดทิ้งเลยก็มีครับส่วนคนที่ใช้ Wi-Fi นะครับผมถ้าเกิดว่าใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ อยู่ลองเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi ห้า ดูนะครับซึ่งในจุดนี้จะทำให้สัญญาณนั้นเสถียรมากกว่านั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าพี่ผมใช้ Wi-Fi ห้า แล้วทำไมมันยังแหลกอยู่แนะนำนะครับว่า Wi-Fi ห้า นั้นเป็นพื้นที่ที่เราจำเป็นต้องไปอยู่ใกล้ๆกับเราเตอร์นะครับดังนั้นการเลือกตำแหน่งในการวางเราเตอร์ให้อยู่ใกล้กับเรานั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะครับดังนั้นเราเองต้องหาวิธีการใช้งานตัวของอินเทอร์เน็ตให้เหมาะสมกับการเล่นเกมด้วยส่วนใครก็ตามนะครับที่ใช้ตัวของ cellular หรือว่าเน็ตที่เราซื้อเป็นแพ็กเกจนะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับว่าให้พยายามซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่มากกว่าตัวของสี่เมกขึ้นไปนะครับถ้าทางที่ดีให้ใช้แบบเหมาๆไปเลยครับแบบว่าเป็นสิบเมกไปเลยต่อเดือนนะครับราคาไม่ได้สูงอะไรมากด้วยนะครับแนะนำว่าให้ใช้แบบสิบเมกต่อเดือนไม่จำกัดอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ใช้อยู่มาตลอดนะครับและผมก็เจอปัญหา ping เก้าเก้าเก้าในขณะที่เล่น cellular ด้วยโปรของตัวนี้น้อยมากๆเลยครับความยุติธรรมของการจับคู่การแข่งขัน ในขณะที่จำนวนผู้เล่นจัดอันดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็เจอปัญหาบางอย่างในระบบจับคู่ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับนั่นก็คือการรอคิวที่นานสำหรับผู้เล่นระดับสูง และความยุติธรรมของเกมในทุกระดับ นี่คือรายละเอียดของสิ่งที่เรากำลังมุ่งเน้นต่อไป ใน patch สองจุดสี่ เราจะปรับระบบการจับคู่ใน เอ็ม เอ็ม อาร์ สูง เพื่อลดระยะเวลารอคิวให้เร็วยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งจุดนี้นะครับก็น่าจะเป็นวิธีการหลังบ้านนะครับ ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะเป็นวิธีการแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เดานะครับ ผมคาดว่าคนที่อยู่ในระดับสูงๆเนี่ยน่าจะทำการให้เจอกับระดับที่ต่ำลงมาหรือสูงกว่าได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมอยู่ตัวของ Master เนี่ยก็มีโอกาสที่ผมจะเจอของ Grand Master หรือว่า Diamond แถวๆนั้นนะครับ ก็คือจะปรับลดหย่อนให้มันใกล้กันมากยิ่งขึ้น และในเหตุผลข้อนี้เองครับ มันจะมีส่วนอื่นที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีตอนจบนะครับ นอกจากนั้นเราตั้งใจจะปรับเปลี่ยนระบบการจับคู่ของเราในครั้งใหญ่ใน patch สองจุดห้า เราต้องการอย่างยิ่งที่จะปรับให้ระบบจับคู่มีความยุติธรรมมากยิ่งขึ้น และใช้ระยะเวลารอเกมสั้นลง แต่กว่าจะทำให้พร้อมถึงจุดนั้นก็ต้องใช้เวลา นี่ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าใน patch สองจุดห้า นั้นจะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของการจับคู่อย่างชัดเจนและแน่นอน แต่ว่าต้องขออนุญาตใช้เวลาหน่อยนะครับ ซึ่งใน patch สองจุดห้า นะครับผมกว่าจะมาก็จะเป็นช่วงประมาณเดือนตุลาเลย ดังนั้นอยู่กันไปยาวๆนะครับเรากำลังปรับปรุงเพื่อให้คุณเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณเข้าไปเล่นเกมที่ทั้งสองฝั่งนั้นไม่สมดุลกัน โดยการเพิ่มข้อมูลให้เห็นเมื่อหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของคุณแค่ไต่แรงจัดอันดับได้ไวเกินไปแค่นั้น ถ้าเกิดจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับนั่นก็คือในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องของการที่มีคำขึ้นมาหรือว่ามี stat ขึ้นมาชัดเจนเขียนว่าเฮ้ยไอคนเนี้ยมันชนะตามมารัวๆประมาณแปดตาเก้าตาแล้วนะอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อไอเนี่ยมันเก่งจริงมันไต่มาเรื่อยๆ จนทำให้รู้สึกว่าเออมันไม่แปลกแล้วล่ะที่มันจะไม่สมดุล เพราะว่าในระดับ rank อ่ะเขาเท่ากัน แต่ว่าความเก่งกาจของคนคนนั้น เลยทำให้มีโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเองครับ ก็ต้องมารอดูนะว่าระบบนี้จะถูกเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่คือจะมีการปรับปรุงให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการเข้าไปเล่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่สมดุลนั่นเอง เรากำลังปรับปรุงความแม่นยำและความรวดเร็วในระบบตรวจสอบวัดระดับทักษะของเรา ซึ่งควรจะทำให้เกมการเล่นยุติธรรมและสนุกมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็พูดง่ายๆนะครับนั่นก็คือว่าจะปรับให้ระบบการหาห้องมันค่อนข้างที่จะวัด stat หรือว่าวัดค่าความสามารถที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำให้เกมนั้นหาช้าขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าเขาบอกว่าจะหาเร็วขึ้น นั่นก็แปลว่าเขาน่าจะเขียนโค้ดแบบใหม่แล้วล่ะครับ patch แล้ว patch เล่าเราพยายามปรับอัลกอริทึมระบบจับคู่ของเรา เพื่อสร้างสมดุลระหว่างการทำให้คุณนั้นได้เล่นตำแหน่งที่คุณเลือกทำให้เกมที่เล่นมีความเท่าเทียม ได้จับคู่กับคนอื่นในภูมิภาค และการรอคิวที่ไม่นาน ปัญหาเหล่านี้เป็นประเด็นที่ไม่จบไม่สิ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับภูมิภาค ช่วงเวลาของวัน และอีกมากมาย แต่เราก็พยายามปรับปรุงให้ประสบการณ์การเล่นของคุณนั้นเป็นไปอย่างที่คิดและยุติธรรมมากยิ่งขึ้น สรุปง่ายๆนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราจะมาพูดถึงอัลกอริทึมการหาห้องของเกม League of Legends Wild Rift จริงๆเนี่ยคือมันจะมีหลายขั้นตอนมากๆ แต่เขาสรุปมาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราทำการกดหาห้องปุ๊บ สิ่งที่ระบบกำลังทำนะครับนั่นก็คือต้องสร้างสมดุลระหว่างการหาห้อง แล้วก็ต้องเลือกให้คุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่คุณเลือก ไม่พอนะครับผมยังต้องทำให้เกมเนี่ยมีความเท่าเทียมทั้งสองฝั่ง แล้วยังต้องจับคู่กับคนในภูมิภาคด้วย เพื่อลดอาการ lag และ ping แถมทุกสิ่งที่พูดมาเนี่ยต้องทำให้รอคิวได้ไม่นาน ซึ่งพูดแค่นี้ครับผมก็ยังรู้สึกว่ามันเหนื่อยเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าผู้พัฒนาเนี่ยต้องแก้โจทย์ตัวนี้ให้ได้ให้เร็ว และต้องรับ feedback กับทุกคน และเขายินดีนะครับเพื่อที่จะทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ระบบเกมเขาดีขึ้น ดังนั้นก็ต้องรอดูว่าผู้พัฒนานะครับจะมีการแก้ไขปัญหาส่วนนี้ต่อไปยังไง แต่ผมเชื่อว่าผู้พัฒนาน่าจะทำออกมาได้ดีในแต่ละ patch อย่างแน่นอนครับ การผลัดกันโยนเกมและจงใจเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกม การผลัดกันโยนเกมและจงใจเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมกำลังส่งผลต่อผู้คนส่วนใดส่วนหนึ่งในกระดานจัดอันดับ และเราเพิ่งประกาศเพิ่มรอบแบนผู้เล่นให้ถี่ขึ้น พร้อมรับบทลงโทษเพิ่มเติมสำหรับบุคคลที่ตั้งใจจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกม โดยแบ่งเป็น สอง ข้อนะครับนั่นคือข้อ หนึ่ง ถัดไปหลังจากนี้นะครับผู้พัฒนามุ่งเน้นกับการจับผู้กระทำผิดพวกนี้มาลงโทษไวยิ่งขึ้น และข้อสองนะครับข้อนี้สำคัญมากนั่นก็คือ นอกจากนี้นะครับผู้พัฒนาจะให้ความสำคัญมากขึ้นกับการลงโทษ การเจตนาแจกแต้ม และการเจตนาให้แพ้ในรูปแบบอื่นๆ ที่กระทบกับผู้เล่นหลากหลาย มากกว่าการจงใจเปลี่ยนผลลัพธ์ของแมตช์ซึ่งต้องใช้การนัดแนะมากกว่า สรุปง่ายๆนะครับนั่นก็คือข้อหนึ่งเนี่ยก็คือจะมีการจับไวขึ้นนะครับลงโทษคนพวกนี้ไวขึ้น มีการแบนนั่นนู่นนี่ไวขึ้นนะครับอาจจะเป็น patch ละครั้งเลยก็ได้นะครับผมก็คือเช็คว่าใน leaderboard เนี่ยมีการโกงไหมถ้ามีการโกงปุ๊บก็คือปรับลงปรับลงปรับลงอย่างเดียว ส่วนข้อ สอง นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใครที่เป็นผู้เล่น toxic นี่เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวให้ดี เพราะหลังจากนี้นะครับ Riot จะทำการแบนหรือว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษ พวกที่มันเจตนาแจกแต้ม คือแบบไม่พอใจอ่ะก็เดินไปแจก หรือว่าเจตนาให้แพ้ในรูปแบบอื่นๆ ก็จะเป็นพวกเหมือนประมาณว่ายืน เอ เอฟ เค อยู่บ้าน ออกเกมโดยไม่มีสาเหตุ และโดน report มานะครับ Riot จะให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้มากยิ่งขึ้นดังนั้นผู้เล่นคนไหนนะครับที่เป็น Dragon Syndrome รู้สึกว่าไม่ได้เล่นตามตำแหน่งที่เลือก แล้วก็เจตนาจะโยน หรือว่าเจตนาเลือกตัวละครมาทับตำแหน่งอื่นเพราะเราอยากเล่นตัวละครนี้ อันนี้ก็เตรียมตัวโดนให้ดีนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ระบบลงโทษน่าจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งอื่นที่ต้องทำเพิ่ม สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เห็นเราพยายามทำเป็นอย่างมากจนจบปีนี้ คือการพัฒนาหนทางที่คุณจะได้สำรวจโลกของ Wild Rift นอกเหนือจากการเล่นแบบ ห้าต่อ ห้า พื้นฐาน ซึ่งเราทราบดีว่าเราไม่ควรยัดเยียดระบบที่ไม่จำเป็นมากมายลงไปในเกม แต่เรารู้ดีว่า Wild Rift ยังขาดเรื่องฟีเจอร์โซเชียลพื้นฐานหลายอย่าง รวมไปถึงวิธีอื่นๆ ในการสร้างความคืบหน้าในเกม รับคอนเทนต์ใหม่ๆ และแสดงความชำนาญของคุณ เรายังคงต้องคิดเรื่องรายละเอียดและช่วงเวลา แต่ตั้งตารอได้เลยว่าคุณจะได้เห็นข้อมูลเหล่านี้ก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน โดยแบ่งมาเป็นหลายข้อนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ใน patch สองจุดสี่ เราได้ทำการปรับปรุงเกมจัดอันดับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงการคืบหน้าของ rank ในหลายมิติ รอติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ตลอดเดือนกรกฎาคม อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือผู้พัฒนาเนี่ยได้ทำการปรับปรุงเกมจัดอันดับใน patch สองจุดสี่ แล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเขาจะเปิดเผยออกมาทีหลังนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ Jinzwaru จะเอามาอ่านให้ทุกท่านฟังอย่างแน่นอนครับ ข้อสองนะครับนั่นก็คือนอกจากนี้ใน patch สองจุดสี่ Wild Pass จะกลับมาพร้อมกับของอัปเดตใหม่มากมาย รวมถึงไม่มีการหยุดพักระหว่าง pass ใหม่อีกต่อไป ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้ในไดอารี่ของทีมผู้พัฒนาเดือนกรกฎาคม ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครดูตัวของ patch สองจุด จุดสี่ preview ไปแล้วนะครับ ก็น่าจะเห็นว่าระบบของ Wild Pass นั้นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยครับ เพราะว่าใน Wild Pass ในครั้งนี้นะครับผมนอกเหนือจากการที่จะมีตัวของทีโมเป็นของรางวัลในตอนท้ายเลเวล ห้าสิบ แล้วเนี่ยยังมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของของรางวัลนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราทำการซื้อตัวของ Wild Pass เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีเงินเพียงพอ มี Blue Mode เพียงพอที่จะสามารถนำไปซื้อแชมเปี้ยนได้ฟรีๆหนึ่งตัวนะครับ เรียกได้ว่ามีการเพิ่มของรางวัลอย่างมากมาย และคุ้มแน่นอนครับ และตอนสุดท้ายท้ายสุดนะครับนั่นก็คือ Wild Pass นะครับจะไม่มีการแบบว่าเฮ้ยทำไปสักเดือน สอง เดือนแล้วหยุดสักเดือนหนึ่งแล้วมาทำต่ออันนี้ไม่ใช่นะครับนั่นก็คือว่าในทุก สอง patch หรือ สาม patch ไม่แน่ใจนะครับ ผมคิดว่า Wild Pass เนี่ยจะไม่มีการหยุดเลยเด็ดขาดก็คือพอจบ Wild Pass ซีซั่นนี้ปุ๊บซีซั่นต่อไปก็จะมาวันต่อไปทันทีนะครับอาจจะมีการหยุดประมาณสักวัน สอง วันก็ได้ใครจะรู้ครับ แต่ที่แน่ก็คือมีการปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับ ไม่มีการเว้นระยะยาว ดังนั้นใครที่เป็นสายเติมแล้วต้องการความคุ้มเนี่ยตัวของ Wild Pass บอกเลยว่าน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับในซีซั่นนี้เป็นต้นไป ใน patch สองจุดห้า เราจะเปิดตัวเซตฟีเจอร์โซเชียลขนาดใหญ่ เพื่อทำให้การเล่นเกมด้วยกันสนุกยิ่งขึ้น อันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นระบบที่สำคัญมากๆ และผมเนี่ยพูดตรงๆว่าอยากให้มีสุดๆ เพราะระบบดังกล่าวนะครับพูดตรงๆว่ามันมองได้หลายอย่างมากๆ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมพูดจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นระบบของ World Chat ครับ การที่มีระบบ Global Chat หรือ World Chat เนี่ยก็คือการที่เราสามารถหาเพื่อนในเกมได้ โดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำการพิมพ์ไปในช่องแชทเลยนะครับว่าเราต้องการหาเพื่อนนั่นนู่นนี่สร้างห้องนั่นนู่นนี่เพื่อจะให้เพื่อนนั้นเข้ามาเล่น ดีไม่ดีนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะได้มิตรภาพที่แท้จริง หาทีมสร้างทีมระดับ e-sport ระดับประเทศไปเลยอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าการที่หาเพื่อนแค่ในเกมเท่านั้นซึ่งจุดนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ที่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift ใน patch ต่อๆไปครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าใน patch สองจุดห้า นี้จะมีระบบอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะครับข้อสี่นะครับนั่นก็คือในอนาคตเรากำลังปรับของรางวัลให้มากยิ่งขึ้น ในการเล่นเกมจัดอันดับ และมอบเป้าหมายอื่นๆ ให้การผจญภัยในเกมของคุณ นอกเหนือจากการจัดอันดับและ Division เมื่อจบซีซั่นอันนี้ดูจากทรงแล้วก็น่าจะเป็นพวกของรางวัลนะครับผมที่เราเนี่ยน่าจะต้องทำการไขว่คว้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นโหมด ARAM แล้วอาจจะได้สติกเกอร์แบบใหม่หรือเปล่า หรือว่าขึ้นไป rank สูงๆเรื่อยๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยู่ rank Challenger เราอาจจะได้ของมาเหมือนในเวอร์ชันของ พี ซี อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรายังคงพิจารณาองค์ประกอบอื่นๆนอกเหนือจากนี้ แต่เรามีหลากหลายทีมที่ทำงานร่วมกับฟีเจอร์ใหม่ๆเหล่านี้ทั่ว Riot สำหรับครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่เล่นเกมของเรา และขอให้ทุกคนโชคดีในการต่อสู้กับ Ruination ครับ เขียนโดยเมอรอสแนะในเรื่องของ rank นะครับและการหาห้องเนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการผนวกกันที่ดีมากๆสำหรับการแก้ปัญหาการหาห้องไม่เจอ ซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นการสรุปตามที่ผมบอกไว้นั่นก็คือการที่เขานะครับเอาระบบเรื่องของการสอบ rank ออกไปและให้ rank เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ง่ายและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าต้องการที่จะให้จำนวนคนนั้นขยับหากันง่าย และการที่จำนวนคนขยับหากันง่ายเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเมื่อคนเป็นกระจุก เราก็สามารถหาห้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และยิ่งมีคนเล่นมากยิ่งขึ้น ระบบมันก็ยิ่งกว้างขึ้น คนก็จำนวนมากยิ่งขึ้น และนั่นแหละครับจะทำให้เราสามารถหาห้องได้ไวมากยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้หลายคนอาจจะมองไม่เห็น คิดแต่ว่าการที่เอาระบบของการสอบออกไปมันก็ไม่ใช่เกม League of Legends แต่ทุกคนครับ ตอนนี้ในเวอร์ชันของ พี ซี เอาออกไปได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ซึ่งมัน work ด้วย ดังนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าทำให้ทุกคนนั้นมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และทำให้ทุกคนไม่หัวร้อนจากการที่หาห้องช้า ผมว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนควรจะต้องยอมรับนะครับก็ถือว่าเป็นการชัดเจนแล้วนะครับว่าผู้พัฒนานั้นให้ความสำคัญกับเรื่องของ ping และการหาห้องอย่างมาก ซึ่งผมบอกเลยว่าเราจะสามารถสัมผัสความแตกต่างครั้งนี้ได้ ก็ต่อเมื่อ patch สองจุดสี่ นั้นมีการอัปเดตเข้ามาในเกม League of Legends Wild Rift อย่างที่เราบอกครับผมว่าในเกม League of Legends Wild Rift ผมพูดตรงๆเลยนะ ยังเป็นเกมที่มีการพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ และยังเป็นเกมที่น่าจับตามองมากๆ เพราะพูดตรงๆนะครับว่าเกมนี้ยังเปิดตัวมาได้ไม่ถึงปี ดังนั้นระบบยังต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับ ซึ่งหลังจากนี้เราจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า patch สองจุดสี่ จะสามารถกู้คืนให้ผู้เล่นกลับมาเล่นเกม League of Legends Wild Rift เพิ่มมากขึ้น หรือสร้างสังคมเกมได้หรือเปล่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของเกมอย่างเดียว ขึ้นอยู่กับพวกเราผู้เล่นด้วย ดังนั้นจงทำให้สังคมเกมนี้เป็นสังคมเกมที่ดี ให้คำแนะนำกับผู้เล่นใหม่ และเล่นไปด้วยกันในเกม League of Legends Wild Rift นะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์อย่าง ChiliPay นะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปเติมเงินกันได้เลยนะครับผมสามารถเข้าไปเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับเป็นลิงก์ Facebook Fanpage หรือว่าสามารถแอดไลน์บนหน้าจอตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมเมื่อทำการเติมแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า